ไบรท์ประกาศหยุดทำเรื่องเล่าเช้านี้ชั่วคราว ด้วยเหตุผลนี้ แฟนข่าวร่วมส่งกำลังใจ เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่หวานกันสุดๆ สำหรับคู่ของผู้ประกาศสาวไบรท์และนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ มีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันเรื่อยๆ โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบ มกราคม วันคล้ายวันเกิดของโตอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี งานนี้หวานใจสาวไม่พลาด โพสต์อวยพรวันเกิดด้วยความในใจซึ้งๆก่อนปิดท้ายการประกาศหยุดทำหน้าที่ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ชั่วคราว ทำเอาผู้ชมใจหายไม่น้อย โดยไบรท์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของโตที่ให้กำเนิดผู้ชายที่แสนดีคนนี้ขึ้นมาบนโลก การผ่านความทุกข์และช่วงยากลำบากของชีวิตมาด้วยกัน โดยเฉพาะครั้งนี้ที่แม่ป่วยหนัก และไบรท์แทบจะไปต่อไม่ไหว ทำให้รู้เลยว่าไบรท์โชคดีแค่ไหนที่มีผู้ชายอย่างโตมาเป็นคู่ชีวิตขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้นะคะ เราเชื่อว่าความดีของโตจะเป็นเกราะคุ้มครองให้โตพบแต่เรื่องที่โชคดี มีแต่ความสุขเสมอไปค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตคุณผู้ชม หยุดทำรายการชั่วคราว เพื่อใช้เวลาดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ไบรท์ คุณแม่และครอบครัวค่ะ แม้ช่วงนี้จะไม่ได้เจอไบรท์ที่หน้าจอทีวีทุกเช้าเหมือนเคย แต่แฟนข่าวก็ต่างเข้าใจและร่วมส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ